อยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพครับที่นี่ครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับเวชศาสตร์การกีฬานะฮะเกี่ยวกับการดูแลข้อเข่าข้อเท้าทุกอย่างที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะฮะอาจจะเป็นสำหรับคนปกตินักกีฬาเองก็ได้นะฮะและแม้ตัวผมเองครับเคยมาผ่าตัดหัวเข่าที่นี่มาแล้วนะครับตอนนั้นเอ็นไขว้หน้าขาดจากการเล่นฟุตบอลนะฮะจะพาไปพบกับคุณหมอท่านเคยผ่าตัดให้ผมมาแล้วนะฮะ พี่หมอครับเห็นบอกตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมากๆเลยเป็นเครื่องที่แบบว่าระดับเทคโนโลยีของนาซาเลย2ตัว
สองตัวครับเป็นลู่วิ่งนะครับที่วิ่งที่วิ่งได้โดยสภาพไร้น้ำหนักคือไม่มีแรงกดลงที่บริเวณขาเป็นเครื่องพยุงน้ำหนักเราในขณะที่วิ่งแล้วไม่มีแรงกดเข้ามาโดยใช้ลมพยุงไว้
ตัวแรก ครับ ครับ คือคนผ่าตัดกี่วันถึงเข้าไปได้ฮะ
วันสองวันผมก็เริ่มเอาเข้าแล้วนะครับ
วันวันเข้าได้เลยเหรอครับ
เข้าเลยครับ
อย่างนี้จะทำให้เราแบบเรียกว่าอะไรหายเร็วขึ้นหรือยังไงไหม
หายเร็วขึ้นมีการเคลื่อนไหวและมีการกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อมีการทำงานได้เร็วขึ้นอีกตัวหนึ่งครับเป็นเครื่องในการที่จะทดสอบนะฮะแล้วก็ฝึกนะคือทั้ง train ทั้ง test
ครับ
กล้ามเนื้อในแต่ละมัด นะฮะเพราะว่าเราก็เพิ่งได้รับ
ครับ
มาตรฐานการรองรับจาก FIFA นะครับให้เป็น
นี่
FIFA Medical Center of Excellence นะฮะซึ่งเป็นแห่งเดียวใน
ครับ
Southeast Asia
โอ้โหนี่ก็ขอบคุณคุณหมอพรเทพม้ามณีมากครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวนี้การมาโรงพยาบาลนะฮะไม่ได้ดูน่ากลัวไม่ได้ดูแบบว่าฉันต้องป่วยถึงต้องมาอย่างที่คิดเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ เว้ยรู้สึกเหมือนได้เจอคนรู้จักจริงๆนะฮะยังไงเดี๋ยวให้พี่ท็อปกับหยวน ทำงานไปก่อนนะผมไม่ว่างติดธุระ น้องครับเดี๋ยว